โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ ถ้าทุกคนเห็นใน ชุมชน YouTube เนี่ยว่าผมเปิดได้เดนจิใน ID นี้นะครับผมก็คือ โดนไป 70 ใบเว้ยคุณผู้ชม โคตรแสบอะผมคิดว่าจะไม่มาแล้วแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมต้องขอโทษคุณผู้ชมเป็นอย่างมากนะผมสำหรับ ที่ผมเคยบอกไว้ว่าID แต่หลายๆ ID เนี่ยคือผมจะดอง Ruby ใช่ไหมใช่คือ ID อื่นๆนะผมดองแต่ว่า ID เนี่ย ผมคิดไปคิดมาแล้วผมรู้สึกว่า เดนจิมันก็ใกล้จะ max แล้ว บอสมืดผมขาดกบแค่ตัวเดียวเว้ยคุณผู้ชมคือ กบ9ดาวผมมี3ตัวใช่ไหมแล้วคือ ไอ้พวกตัวอัพเนี่ยผมมีให้บอสเรียบร้อยแล้วนะผมซึ่งบอสผมก็สามารถขึ้น9ดาวได้เลย เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม ต้องขอโทษจริงๆนะคุณผู้ชมแต่ว่าทีมผมต้องไปต่อว่ะคือ ถ้ารอโอเคมันอาจจะแจกแต่ว่า ผมไม่รู้ผมเป็นอะไรอยู่ดีๆผมก็แบบด้วยความอยากเปิดมั้ง ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคุณผู้ชมเพื่อให้ ID ผมเติบโตอ่ะคือผมต้อง เปิดจริงๆนะคุณผู้ชมโอเค ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะผมไม่ได้ตั้งงบหรอกแต่ว่า ถ้ามันถึงตามที่ผมแบบถึงเป้าหมายที่ผมอยากจะได้ผมก็หยุดนะผม โอ้โห แสบแล้ว ขอกบแดงอ่ะจะเป็นแดงแบบ แดงที่มันมี4ดาวด้วยเพื่อน โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรงอม นี่นะคือใคร ที่บอกเปิดกบแล้วไม่เกลือคือมันเกลือนะคุณผู้ชมไอ้พวกกบแบบเนี้ย โอ้โห แม่งโคตรแสบไอ้เหี้ย เอาวะ โอ้โห กบดำไปไหนอ่ะ กบดำกบ9ดาวเพื่อน โอเค โอ้โห โอ้โห ถามจริง โอ้โห เล่นกันงี้เลยเหรอ เฮ้ย แป๊บนึงนะคุณผู้ชม ผมว่าเดนจีผมเนี่ยทำแม็กได้แล้วนะ แม็กได้แล้วแหละแม็กได้แน่ๆแต่ ยัง คือเป้าหมายผมจะมา หากบให้บอสนะแล้วก็จริงๆก็คือหาให้เดนจิด้วยแหละแต่ ถามจริงเพื่อนผ่านไปแล้ว บีที่อันเนี้ยรอบที่ 2,000 บี โอ้โห วงการเกมทำกันไปทำไมบางไอดีมันได้ง่ายอย่างกบกระเดา โอ้โห โอ้โห กบเหลือแล้วเดนจีผมบอกให้ เชี่ยมันโคตรแสบอ่ะ แถมมันไม่นับรวมด้วยนะคุณผู้ชมในตู้กาชาเนี่ย เอาไงดีวะ ผมไปดูกบม่วงก่อน โหกบม่วง11ตัว แล้วโยมผมขาดกี่ตัววะ โอ้ยโยมผมขาด3ตัวเพื่อน นะถ้าแบบว่ารวมยัดไปแล้วอะ ผมว่าต้องมาวันรอบเนี้ยขอละ ขอละไหมเอ้ย เวลาอยากจะได้อะไรแม่งไม่ได้จริงๆด้วยคุณผู้ชม โอ้โหเรียบร้อยง่อมเพื่อน เฮ้ย ไม่ผมไม่เคยซื้อหีบนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะสักรอบหนึ่ง คือของ ในนี้ก็อย่างที่ผมรีวิวไว้คลิปที่แล้วนะผม เนี่ยคุ้มสุดจะเป็นนี่4อันบนนี้ครับผมอันล่างๆก็ ถ้าใครขาดพวกนี้มาซื้อได้นะคุณผู้ชม จะมีอันเนี้ยคุ้มแล้วก็4แถวบน ท้อเลยเพื่อน ลองดูดิเป็นไงวะ โอ้ย อย่างเงี้ยผมต้องเปิดหาเอา ปลดล็อกพรสวรรค์เดนจีแล้วล่ะ โอ้โห น้ำเฮ้ยอย่าบอก เฮ้ย เฮ้ย เอาดี เชี่ยเฮ้ย โอ้โห งอมอ่ะคุณผู้ชมแบบ เนี่ยเห็นปะเวลาตั้งใจที่จะเปิดอะไรมันไม่ออกเว้ย แม่ง พูดแล้วผมยัดให้เดนจิแบบอันนี้ก่อนเลยนะ โห โอเคอย่างน้อยก็คุ้มละได้มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ มันจะดีกว่านี้อะถ้าได้บอสอะดิเพื่อน โหแม่งเสียดายว่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปยัดให้เดนจิแม็กก่อนเลยละกันแล้วก็สลับเป็นไฮเปอร์อะไรเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวใส่เกียร์มารีวิวให้ดูครับผมเจอกัน โอเคผม <coughs> ก็ได้หาตัวละครมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่ง จัดเลยละกันขึ้น hyper โอ้ย แร่2040ก็เท่าที่ผมอ่านความสามารถปลดล็อกพรสวรรค์นะคุณผู้ชมขั้นหนึ่งนะคือดีมากๆนะคุณผู้ชม เมื่อตนเองเคลื่อนที่ไปด้วยผลลัพธ์ทักษะที่เข้าข่ายระหว่างต่อสู้นะผมจะได้รับผลลัพธ์ พลังชีวิต500แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ 300% นะผม โหยดูดิวิมีต้าน แจ่มอ่ะ เดี๋ยวผมขอเป็นรีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผม